ดูเหมือนว่าผู้โชคดีคนนั้นจะเป็นหวานหวานแล้วล่ะเนอะ เอาล่ะเด็กน้อย ตามคุณลุงไปบนเวทีได้หรือเปล่าล่ะ หืม เป็นพี่ชายไม่ใช่คุณลุงค่ะ โอ้โห เด็กน้อย เอาล่ะเด็กดี ถ้าอย่างนั้นพวกเราก็ไปกันเถอะนะ หน้ากากนี่เกือบจะปิดตาของเด็กแทบจะมองไม่เห็นใบหน้าของเธอเลยนั่นนี่ นี่เด็กน้อยเธออยากจะถอดหน้ากากออกไหมล่ะ เอามันออกเถอะ สวัสดีนะคะทุกคน หนูก็คือน้องสาวของซูหมาซือ ชื่อว่าสวนหวานค่ะ สวนหวาน นั่นมันสวนหวาน เด็กที่น่ารักของพวกเรานี่นาน่ารักจริงๆเลยนั่นน่ะนะ หวานหวาน ถ้าอย่างนั้นช่วยเล่าให้ฟังเกี่ยวกับการแสดงของพี่ชายเธอในวันนี้หน่อยบ้างได้ไหม ได้แน่นอนอยู่แล้วล่ะค่ะ อืม ฮัลโหล ฮัลโหล วันนี้พี่รองของหนูน่ะเก่งมากๆเลยค่ะ ถ้าอย่างนั้นหวานหวานคิดว่าการแสดงของวงอื่นเป็นยังไงบ้าง ก็ดีนะคะ หนูคิดว่าทุกคนทำได้ดี เพียงแต่ว่าแย่กว่าของพี่รองนิดหน่อยนะคะ เอาละเด็กน้อย ถ้าอย่างนั้นจะคิดว่าการแสดงของพี่ฉีเป็นยังไงบ้างล่ะ การแสดงเดี่ยวของพี่สาวค่อนข้างจะดูดี แต่ว่านี่ไม่ใช่การแสดงความสามารถพิเศษไม่ใช่เหรอ หวานหวานพูดอีกก็ถูกอีกนะ ฉันก็รู้สึกว่ามันแปลกๆ เป็นเรื่องน่าเสียดายจริงๆที่นักเรียนในกลุ่มบีทุกคนถูกลดบทบาท จนแทบจะไม่มีบทบาทอะไรเลยนะ จริงด้วย การทำแบบนี้ของเว่ยฉีก็ไม่ใช่เรื่องดีนะ เนื่องจากรายการถ่ายทอดสด ดังนั้นจึงทำให้คนในอินเทอร์เน็ตคลั่งไคล้อย่างบ้าคลั่ง นี่มันเกิดอะไรขึ้นกับวิดีโอนี้กันล่ะเนี่ยทำไมถึงได้กลายเป็นแบบนี้กัน ทำไมถึงได้ทำแบบนี้กันนะ ขับรถชนแล้วยังจะหนีอีกนะ ผู้อำนวยการคะ ฉันต้องทำยังไงดีคะถ้าเป็นเช่นนี้ ดูเหมือนว่าพวกเราควรจะรีบปิดห้องถ่ายทอดสด ไม่เป็นไรหรอกให้เธอพูดต่อไปเถอะ นางเด็กที่สมควรตายคนนี้ดิ รอฉันก่อนเถอะ ฉันจะแก้แค้นแก